ต้องเห็นพระก่อนจึงเห็นมรน,นี่เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นหลักวิชาเลยถ้าไม่เห็นพระนี่จะไม่มีวันเห็นมรน,นี่นะแม้แต่ในพระบระโมพรโพธิสัตว์สร้างบริมีมา20่สมขายแสนมหากัปไปเห็นมรนารตัวจริงนะไม่ใช่มารกวานตัดรู้นะเมื่อบรุอนุตตรสัมมาสัมพธิยาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วส่วนตอนที่ยังไม่บรรลุตอนเย็นนั่นน่ะนั่นยุวะมารมารเด็ก,ดกนะจ๊ะนั่นมารนั่นยังเป็นเทวบุตรมารเพราะนั้นท่านจึงนั่งเฉยๆได้ไงทั้งๆท,ที่ยังไม่ได้บรรลุทมอะไรปกติคนที่ยังไม่ได้บรรลุรมถ้าเห็นมารมาจะต้องสะดุง้งใช่ไหมะจะต้องสะดุ้งมารแต่ท่านไม่สะดุ้งมารมีแต่มารสะดุง้ง นี่นะมารสะดุ้งนะแต่มาหลังจากที่ท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทสยานแล้วท่านไปอยู่ใต้ต้นอจประนิโครธต้นหรือต้นไทรที่เราคุ้นเคยนี่เลยเจ้ะเจอมานี่ท่านสะดุ้งมานแต่เจอที่โคนท่นผู้นั้นมารสะดุ้งสับสนหรือเปล่าไม่นี่นะตามไม่ทันนะไม่ทันกอง เออจะได้ทันบุญกันหนึ่งเขาไงทันทันหรือเปล่าจ๊ะมานสะดุ้งตอนเพราะท่านนั่งเฉยๆถูกไหมจ๊ะสะดุ้งมาตอนตามทันไหมจ๊ะที่ใต้ต้นอาจาะบปารณิโครธหรือต้นสทรตามทันนะ มันจะได้ไดทันคือชื่อเดียวกันแต่ว่าคนละไซส์คนละรุ่นนะคือกระดูกคนละเบอร์พูดย่างไงเออนั่นฟลาเวทนะเ,เป็นละอ่อนถูกมารบังคับมอสิงมาแต่าก,กายขอกเราเป็นเทวบุตรเท่นี่เรียกว่าเทวบุตรมารแต่ที่ไอ้มารที่ตัวที่บังคับได้นั่นใต้ตนไทเนมะาอยู่นี่ก็ขยายความไปอีกนิดหนึ่ง เห็นพระแล้วจึงเห็นมรเห็นพระอะไรเออเห็นพระธรรมกายอรหันตสมมาติเจ้าเห็นกายธรรมอรหันตสมมาติเจ้าที่ท่านได้บรรลุที่เราคุ้นกับคำว่ากายธรรมอรหัตตผลแต่ของท่านจะเลยไปนิดหนึ่งนี่นะจ๊ะได้บรรลุ กายตรงนี้นี่เป็นหนึ่งเดียวกันเลยเมื่อท่านได้หยุดนิ่งในสนิทหลุดมาตามลำดับหลุดพ้นมาตามลำดับตั้งแต่ปฐมยามจากนั้นนะหลุดเลยตั้งแต่เห็นดวงปฐมมรรคเป็นชั้นช้นชั้นช,นช,นชนก็ไปเลยหลุดล่อนเหมือนเงาะ ที่ลั่นจากเลกือกนี่ท่านก็ลั่นจากกิเลสท,ที่ลุ่มลึกไปตามลำดับเป็นชั้นๆกิเลสหยาบก็จะมีชื่อเรียกอย่างหนึง่งกิเลสปานกลางก็เรียกอีกอย่างหนึง่งกิเลสละเอียดก็เรียกอีกอย่างหนึง่งละเอียดก่อนนั้นก็เรียกไปอีกอย่างหนึง่งเรียกไปตามสภาวะของกิเลสนี้นะจ๊ะแต่ตระกูลเดียวกันมีเข้มข้น มีของมีได้ลูดมีอะไรเนยเออมีเข้มข้องมีเจือจางอะไรอย่างี้นะอตามทันไหมอาจจะได้ร้วบางทีเราเรียกคนหลายอย่างกันอย่างนี้ไงเหมือนคนคนเดียวกันเนี่ยตอนเด็กๆนั่นเรียกอย่างหนึ่งนี่นะสมมติว่าชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีหืม ชื่อชื่อชื่ออะไรชื่อชายเออเขาเป็นผู้ชายนะนี่แต่จะชายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นไม่ใช่นะ <c oughs> <c oughs> เด็กชายชายมาโตขึ้นมานายชายเออนี่นะพอมาเป็นนายกอบตก็นายกชายเออถ้าเป็นสอสก็อสอสอ ใช่อ่านี่นะอาจจะเป็นอ่ารามตอตก็เป็นรามตอชายนี่จ้ะคนเดียวกันนี่นะจะตานแก่บุญแก่บารมีบุญส่งผลไม่เท่ากันก็จะเรียกเป็นคนละอย่างกันตามท่านไหมกิเลสก็ในทํานองเดียวกันนี่นะจะเรียกอย่างนี้จะละได้เป็นชั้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 นก็ไปเรื่อยๆเลย จนกรทั้งบรรลุกายสุดท้ายที่หลุดพ้นอย่างสมบูรณ์สมบูรณ์จากกิเลสอาสว่หลุดมาเลยแล้วก็พ้นจากความเป็นปุถุชนเพราะฉะนั้นผังนี้ก็บังคับให้เวียนว่าจะเกิดอยู่ในภพสามก็บังคับไม่ได้เป็นอิสระเลยนี่นะเป็นตัวตัวตัวเองนะเป็นตัวตัวเราเป็นอิสระเลยที่ มีสภาวะใจที่บริสุทธิ์มีความสุขมีญาณทัศนะมีอะไรต่างๆพรีพร้อมหมดเลยกายสุดท้ายนี่นะพระสัมมาสมพุทธเจ้าท่านบรรลุก,กายเนี่ยแล้วเมื่อท่านไปอยู่ใต้ต้นอาจจะปรณิคโคลกำลังสงบนิ่งพยายามมาเนี่ย ที่หลวงพ่อพระครูสมบูรควีท่านกล่าวว่าหลวงปู่ท่านอะไรฟังว่ามาใหญ่ทีเดียวนะใหญ่ในระดับที่พระสมัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสะดุ้งเอ๊ะอะไรมาจากไหนเนี่ยทำไมลักษณะเหมือนกันเลยเออแต่ว่าคนละสีเหมือนกับกายที่ข้างในที่ท่านเห็น ับที่เห็นตรงนั้นจะสีต่างกันนั่นดำสนิทแ,แต่มีลักษมีมีลักษณะมหาบุรุษด้วยโอ้มสงบนิ่งและกำบับปลาลบมาถามกันซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระสมมาสุูนจะทุกพระองค์ที่บรรลุแล้วเนี่ยพระพยายมารครัวกายมนุษย์ยาม ที่มีลักษณะมหาบุรุษและบรรลุอนุตตธรรมมาสมุทธยาณนจับได้ไหมจ๊ะจำได้นะกลัวกายมนุษย์อยากไปมากถ้าได้บรรลุแล้วเนี่ยจะไปซ่อนกันเนี่ยอยากก็เลยอยดจะซ่อนกันได้สนิทเหมือนรถเครื่องมันฟิตอะไรอย่างเนี่ยเออตัวถังดีมันจะเล่นได้จู้เลยองี้นะจ๊ะ แต่ถ้าตัวถังบุบๆอย่างพวกเราอย่างนี้เนี่ยกลัวเมื่อไงกลัวจะรู้นะเวลาเข้าไปถึงกายผู้รู้ภายในแต่ก็กลัวพอประมาณแต่ถ้ากลัวมากคือกลัวกายมหาบุุษเปลือกข้างนอกเป็นมหาบุรุษและด้บรรลุกายทมอรหัตผลนี่กลัวมากเวลาซ้อนมันจะสนิทเลยไม่มีช่องว่างที่เขาจะสอดแทรกเข้าไปบังคับอะไรได้มันสนิทตรงนี้ พราะนั้นก็จะถามก็จะมาถามแล้วมาที่มานี่เป็นแค่ทูตนะอเออทูตส่งตัวแทนมาถามเพราะปริมาณเขามันมีจำนวนมากเขาเรียกว่าอ่าอูาอาม,มูมากันแล้วกันไม่มีพันธะอะไรนะอ่าเป็นเป็นเป็นทีมอของเขาอย่างนี้จะเยอะแยะหดเลย แล้วเขก็จะมีพพภูมิเขาอ,อยู่นะ oh. เออเอภพภูมิเขาอยู่แยกต่างหากเลยที่พระเดชกคุณลวงปู่ท่านเรียกทำสามประการนี่ไงนี่นี่นะทำที่เป็นกุศลที่เรียกว่ากุศลธรรมะหรือทำขาวที่เราสุขธรรมใช่ไหมลูกใช่ครับผมสุกธรรมทำสีขาวนี่นะ ก็จะมีภพภูมิอยู่ต่างหากแยกกันแล้วก็ทำที่เป็นอกุศลาธรรมะหรือการหาธรรมคือทำดำที่เรียกว่าทำดำเพราะมันสีดำก็จะมีภพภูมิอีกอันหนึ่งนี่นะถ้าอัพยากตาธรรมนี่ไม่ขาวไม่ดำคือดำกับขาวผสมกันก็จะเทาสีสีเงี้ยนึกออกไหมก็จะมีภพภูมิอยู่ อัธยาศัยจะไม่เหมือนกันนี่นะอัธยาศัยก็ระย่างกันก็จะแยกกันอยู่แต่ก็เห็นกันได้มองเห็นกันได้แต่ก็แยกกันก็ต่างก็มีปริมาณพอๆกันนะกำลังก็พอๆกันนะอ่มขึ้นอยู่ว่าใครชิงช่วงช่วงทิงก่อนกัน นี่จ้ะพอเห็นพระแล้วจึงเห็นมารแต่ที่นี้เมื่อท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสมัมพุทสญาณใหม่ๆเนี่ยท่านยังก็แค่บรรลุนะพ้นทุกนะแต่ยังไม่รู้จักมารเพราะการไม่รู้จักเนี่ยและได้ยินคำถามที่แปลกเป็นครถามแรกที่เจอเมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสมัมพุทญาณแล้วเนี่ย ท่านจะสู้กับเราหรือว่าจะโปรดสั์โลกตามธรรมเนียมของพระพุทธเจา้าที่ผ่านๆมาให้เลือกเขาคำถามนี้ใหม่สำหรับพระพุทธเจา้าองค์ใหม่เป็นคำถามที่แปลกซึ่งท่านกับใบเล่เรื่องยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำถามนี้เพราะว่าอาจารย์ยาสายของท่าน เป็นภาคโปรโดแต่มาเจอแบบภาคที่ปราบกันโดยภาคถูกปราบมาถามกันอย่างงี้นะปะทะกันอย่างนี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะต้องแสวงหาความรู้คําตอบนี้จะแสวงหาคําตอบนี้ได้ก็ต้องไปถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆไงที่ทันดับขันตปริิพาณไปแล้วอยู่ในอายะตนานิพานนิพพานถอดกายนลยนะจ๊ะ มีธรรมกายทั้งหมดเลยเยอะแยะมากมายนับพระองค์ไม่ท้วนอีวิธีการที่จะเข้าไปถามได้ท่านก็ต้องหยุดนิ่งภายใน,เข,น,น,ใน,เ,ยนเข้านิโรธภายในนี่แหละตกศูนเข้าสู่สัพปาทิเสสนิพานนิพานเป็นในกายมนุษย์ของท่านกายหยาบของท่านก่อนแล้วก็นิพานในกายธรรมของท่าน แล้วจึงจะเข้าไปนิพพานที่พุทธเจ้าที่ดับขันธปริพัน์ไปแล้วอยู่เราฟังดูชื่อเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันหน่อยนะจ๊ะตามทันไหมทันหรือเปล่าจ๊ะเข้านิพพานในตัวก่อนแล้วจึงจะไปเข้านิพพานที่มีพระนิพพานท่านอยู่ตามทันไหมจ๊ะอ่ะทันนะตรงนี้ต้องตามไม่ทันนะดีสุดคือให้เห็นพระก่อน ท่านจะไปเห็นดังนั้นแล้วท่านก็ข้านิโรธนะข้านรโรธคือหยุดอย่างนี้นิโรธนิโรธถ้าแปลว,ว่าหยุดหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งก็ตกศูนย์เข้าไปเลยและยิ่งท่านหมดกิเลสแล้วจึงไม่มีอะไรที่จะมาเหนี่ยวรั้งท่านได้เพราะว่าท่านทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนะได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็เข้านิโรธ หยุดนิ่งก็จะดับจากตรงนี้คือหายแวบจากนี้ไปที่ละเอียดกว่าแล้วเข้าสู่ยตนานิพน์แล้วก็จะเข้าไปถามพระพุทธเจ้าด้วยการหยุดนิ่งอยู่ภายในนิ่งอยู่ภายใน,นยกระเดกจิตนิดนึงในตำแหน่งแห่งความสำเร็จแห่งความบริสุทธิ์ตรงนั้นแล้วก็จะรู้เรื่อง,องรู้ราวได้คำตอบออกมา ะถามอย่างเงี้ยเพื่อเข้าไปซ้อนกับพระพุทธเจ้าพระองค์นก่อนนี่นะวิธีถามมันมีอยู่หลายหลายวิธีแต่ท่านก็จะใช้วิธีการอย่างเงี้ยซึ่งมันเร็วดีนี่เข้าใินโลดไปต่อดินโลดของรู้่างขององค์ที่เข้าไปคนก่อนนั้นไปถามว่าบุคคลที่มาเนี้ยหรือผู้ที่มานี่คือใคร เขาถามปัญามนอย่างเงี้ยเราจะตอบตรงไงก็เข้าไปในนิโรธของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนเนี่ยโดยไปซ้อนกันนะได้สนิทเลยพอซ้อนแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนจะตอบมาก็เ,าเรียกว่าตัสรู้ในนิโรธโอเ,เออคือความรู้ที่เกิดขึ้นตอนหยุดนิ่งใดสนิทที่เป็นหนึ่งเดียวกันกันกบพระองค์ก่อนๆนู่นตามทันไหมท่านไมย ทานไม้ทานน่าอย่างนี้ไงพรงนั้นก็จะคือเวลาถามตอบที่ง่ายที่สุดเร็วง่ายตรงรัดแล้วก็เขาเป่าอย่างเงี้ยจะไปซ้อนกันอย่างนี้นี่นะคือถ้าผู้ภาษา,ามนุษย์ก็คือเอาใจเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยเราต้องเห็นแจงเราก่อน แล้วก็เห็นใจของเขาเราจึงจะเอาใจของเราจะไปใส่ใจเขาได้แล้วเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ตามทันไหมทันไหมถนายเอาสักกองสิอ้าวนี่นะนี่ลักลอบก็ได้นะนี่นะถึงไหนแล้วเออนี่นี่นะตามทันไหม ถ้าเป็นมนุษย์อยากเอาใจเราเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขาไปใส่ใจเราี่เราฟังจนุคุ้นเคยนะ,แ,ะแต่เราไม่รู้เรื่องอนนะหรอเนาะแต่เราเข้าใจอีกแบบหนึง่งอ๋อต้องทําความเข้าใจนี่ของคนคนนั้นว่าเขาเขาเป็นนึงเาอย่างนี้เองอะไรเงี้ยนะอ,อ,อย่างนี้ไงใช่ปหมจ๊ะ,ะเราว่าจะเข้าใจสัหน่อยกนะ็เขาเขาเป็นอย่างนั้นแ่ะเราจะให้เขาเป็นอย่างนี้ได้ไงเราก็ต้องเข้าใจเขาอะไรเงี้ใช่ไหมจ๊ะ แต่จริงเรายังไม่เข้าไปในใจเขานะนี่เออแล้วเขาก็ยังไม่เข้ามาในใจเราถ้าจะเข้าใจเขาได้เราก็ต้องเห็นใจเขาแล้วเราต้องเอาใจของเราเข้าไปอยู่ในใจเขาตามทันไหมอา่าแต่นี่แทนที่จะเป็นใจของมอนุษย์สินะใจของพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าเออที่เข้าด้วยวิธีเข้านิโรธสมาบัตินี่ไงแล้วไปซ้อนเงินสนิทเลยนะนี่ ซ้อกันได้สนิทเลยเพราซ้อกันได้สนิทแค่นั้นแหละหนึ่งแล้วก็กระดิกจิตนิดหนึ่งกระดิกจิตเหมือนกระดิกนิ้วเนยใช้เวลานานไหมไม่เบาหรือแรงเออถ้าอย่างเงี้ยแรงอย่างงี้ก็เรียกทูบนะเออไม่เรียกว่ากระดิกนะอถ้ากระดิกเออนี่นะกระดิกจิตเบากว่านี้อีกอคือนึกนิดหนึ่ง นึกเหมือนไม่ได้นึกเงี้ยเคยมีสํานึกลึกๆไว้ที่สํานึกรักบ้านเกิดอะไรเงี้ยนะคือมันมันลึกๆกันมาเนี่ยเราเราอยากทําบุญยังไงเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คิดมาก่อนเนะเคยไหมเคยไหมตั้งเคยตั้งเคยเนี่ยอืมคลายเออเราเดินไปเฉยนี่นะเราเดินไปตาเราก็ดูนน่น่นี่อยู่ๆก็มีความคิดอะไร มันผ่านขึ้นมาในใจเรามีไหมเคยมีไหมอ่านั่นแหละจ้านั่นแหละจ้าเออโอ้อ๋ออันนี้อ๋ันนเว้นว่าให้เข้าใจก่อนไงนี้ก่กาเรียกกระดิดกจิตคือนึกนิดนึกเหมือนไม่ได้นึกแต่ไม่ได้นึกมันก็คือการนึกเออนี่นะนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิดหนึ่งอะไรเงี้ย ต้ามท่านไหมทำไมทำหน้างงงงั่นะอ๋อตั้งใจนะอ๋ออืมนี่ไงแล้วก็พอถูกส่วนถูกส่วน,วนท่านถูกมาตั้งแต่แรกแหละส่วนที่เหมือนเราเวลาเราปรุงอะไรกันเนี่ยนะต้องใช้ส่วนเท่านั้นส่วนต่นนี้ส่วนน,วนอะไรต่าง,างส่วนของใจเห็นจำก็รู้รวม ไอ้ส่วนในพอดีปุ๊บก็ไปตรัสรู้ในนิโรธก็เกิดขึ้นตรัสรู้แปลว่าอะไรตรัสนนี่นอกจากแปลว่าพูดนี่นะียจึงแปลว่าความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้งอ๋อความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้งเขาเรียกว่าตรัสรู้เออคือต้องเห็นแจ้งก่อนและความรู้ ก็เกิดพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังไงตามท่านไหมอ่าออาย่างนี้ตัดสู้อย่างสมมติเราเห็นของไกลๆอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่รู้ก็ไม่เรียกว่าตัดสู้แค่ดูเฉยๆเอออย่างนี้นะแต่ยังไม่รู้ตามท่านไหมอ <laughs> เอ๊ะมันจะมาคนหรือลิงอะไรเงี้ยเห็นเรินสองในที่กระมุกขมัว <laughs> พอเพราะว่้มันยังไม่แจ้ง <laughs> นี่นะ อะไรครบคือคบคือตามทัานไหมอนี่นะอน,นี่เดี๋ยวก็ทั้งคืนแล้วนี่ไงอัตสรู้คือความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจง้งก็แปลว่าอะไรเห็นว่าเป็นภาพแล้วก็รู้เรื่องราวพร้อมกับที่เห็นภาพ นี่อย่างงไงนี่ตัสรุในนิโรธในตอนที่หยุดนิ่งในสนิทตามทันไหมทั้งหมดนี้จึงเรียกว่าตัสรุในนิโรธออตามทันไหมนี่นะนี่งี้งี้ไง,งนี่ก็เข้าไปพระองค์หนึ่งท่านก็ตอบว่าบรรมีเรายังอ่อนหัวเขา ถ้าทำเขาแก่กว่าเรากับไม่ใช่หน้าที่ของเราหนึ่งเราสู้ขเขาก็ไม่ได้กำลังเราสู้เขาไม่ได้ถ้าผูมภาษาชาวบ้านก็กระดูคนละเบอร์าตามทันไหมคนละรุ่นแล้วก็ไม่ใช่ภารก,กิจของเราถ้าผูมภาษาชาวบ้านคือภารก,กิจของเรากระทรวงศึกษาเป็นพระบรมครูรบรมศาสดาสั่งสอนมนุษย์และเทวดาเท่านั้น มาจ็ก,ก,กระทรวงกลาโหม oh. ตามท่านไหม ah. นี่นะท่านไหม ah. นี่จะได้ตามไล่เข้าไปไที่ทานนี่ไง oh. เพื่อให้ชัวร์ไปถามอีกพระองค์หนึ่ง oh. นี่นะแล้วให้เพื่อให้ชัวร์ถามทีละหลายหลยองค์ดีกว่า oh. อันก็ญาณทัศนะพุทธญาณก็แผ่ไปไปซ้อนกันเลย ทีละหลายองค์เลยก็ตอบเหมือนงานทุกพระองค์ก็เอาอีกทีละหลาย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 องค์เออสมมติทีละร้อยองค์ทีละพันองค์ทีละหมื่นองค์ทีละแสนองค์ทีละล้านองค์ทีละโกดทั้วทีละสิบโกดเอออย่างนี้นะอันนี้จะได้เห็นภาพไงนี่นี่นี่เรื่อยไปเลยล้กรอบทํำก็ได้นะสิบโกด นี่นะตามทันไหมแล้วทุกพระองค์ในข่ายพุทธญาณที่ไปซ่อนกันสนิทก็ตอบเหมือนกับทุกพระองค์เลยประโยคเดียวกันเลยในยะเดียวกันเลยอย่างนี้ไง,ไงทุกพระองค์ทุกพระองค์ทุกพระองค์กคไ็ไปอย่างนี้ไงมันไม่ใช่ภารกิจของเราไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราภารกิจโปรด เทศนาสั่งสอนพระเด้นเมื่อไปถามนับพระองค์ไปทวนเพราะใช้เวลาเข้าในโลกถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไ oh. ม่ได้ลุกไปขบฉันหรือเข้าห้องน้ำไหนเลย <Yeah. S 1> นี่นะ <Yeah. S 1> ก็แปลว่าใจนิ่งแน่นไม่ถอนถอยเลย <Yeah. S 1> เพราะไม่มีกิเลสอสวะที่จะเหนียวล้งออกมายิ่งเข้าไปก็ยิ่งกว้างไปเรื่อยกว้างไปเรื่อยเลย เห็นได้รอบทิศรอบตัวหมดเลยน็เไ็นถามซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียวจ้กระชั่งสุดรู้สุดญาณของท่านสุดบารมีของท่านและทุกพระองค์ที่ไปถึงได้ครบเจ็ดวันก็พระเจ้าที่ละเอียดละเอียดท่านกา็สารละเอียดมาบอกตอบเขาได้แล้วนั่นแหละจ้าตามทัานไหมอ่า ก็จึงตอบพยามารมารตัวจริงที่มีลักษณะเือนพระแต่สีดำนี่เนาะมาอยู่ตรงนั้นว่าเราจะโปรดสัตว์ไงเราจะโปรดสัตว์ตามพุทธประเพณีที่ผ่านๆมานี่ไงนี่เนี่ยนี่น,น,น,นกำลังอ่านอยู่ทีเนี่ย พยามานก็ต่างก็ของเงื่อนไขซึ่งกันและกันซึ่งครูไม่อใหญ่เคยเล่าให้ฟังมาแล้วคงจำกันได้นะจ๊ะจำได้ไหมอาจจำไม่ได้กันแล้วไปก็จะเล่าให้ฟังใหม่ไงอ้า ก็นี่ไงก็บอกเราจะปลดสัตว์งั้นก็ดีแล้วแหละที่จะปลดสัตว์ในผู้ปษาชาวบ้านนะก็จะให้ท่านปลดสัตว์ไปแต่ว่าท่านจะมีอายุไขได้แค่80ปีเท่านั้น เกินกว่านั้นไม่ได้นะต้องโปรดสัตว์อย่างเดียวไอ้มีอายุได้แค่นี้อโอ้ทำไมจำกัดเราขนาดนั้นล่ะบอกก็เราก็ให้แค่นี้แหละเอา้างงั้นเราเราขอเง,งินมบ้างได้ไหมตดตอบถ้ามีใครมาอารัตนาให้เราอยู่ต่อมีชีวิตยอยู่ต่อเพื่อโปรดสั์ ท่านจะยอมไหมออได้แต่ให้เพียงสิบหกครั้งเ,ออเท่ากับโสรถกิจกิจสิบหกเออกิจสิบกค,คืออะไรกิจสิบหกก็คืคอ,คคอเวลาพิจารณาอริยสัจสี 4, ท่ทีละสี่นั่นแต่กายทำโคตภูพิจารณากายต่างๆเหล่านั้น แล้วก็เป็นพระโสดาบันเป็นพระสะกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอาหารหันต์อริยสัจสี่สครั้งเนี่ยรวมรว,รวมแล้วก็คือ16 oh. อ่าเรียกว่าคิด16ที่จะตั้งพิจนาเช่นทุกมีจริงเป็นสิ่งที่ควรจะรู้ได้รู้แล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็มีภาษาบาลีรับรองแต่กว่าครูไม่อยญ่จะไม่พูดนะ,ะไปหารายลนะเอียดเอาไปศึกษาเอาว่าสรุปว่า เราให้แค่สิบหกครั้งสิบหกครั้งเท่านั้นถ้ามีใครอาราธนาแล้วก็ให้อายุยืนไปถ้าท่านพบวิธีการที่จะทำให้อายุยืนไนืย่ยเราจะเปิดทางให้แต่ให้แค่สิบหกครั้งตามที่ท่านขอมาถ้ามีคนอาราธนาเอ่อขออาทางนั้นก็ตกลงนี่นะแต่ขออย่างหนึ่งคือถ้าเราโปรดสัตว์โลกแล้วก็ จะได้กีดขวางสัตว์โลกจะได้กีดขวางสัตว์โลกได้ไหมอย่าไปกีดไปขวางกันแล้วไปบังคับคือให้สัตว์โลกได้บรรลุธรรมตามที่เราได้สอนนี่นะเอออาพยามานก็ได้ให้ให้สอนได้อย่างนั้นเราจะไม่บังคับอย่างนี้นะจ๊ะแต่ท่านตั่งดับขันธปิฎกพาเมื่ออยู่ได้ แปดสิบปีเท่านั้นนะแล้วก็ถ้าไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้จะดีเพราะถ้ามนุษย์รู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเดี๋ยวก็จะพ้นจากการเป็นบาปไปท่ายของเราแล้วสิ oh. เออบอกมันไม่ได้เรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่เราจะต้องสอนเรื่องนี้เอาถ้าไม่ได้เราก็ไม่ได้เหมือนกันนะ oh. เออถ้าไม่ได้เราก็ อาจจะตั้งเข้าไปบังคับสัตว์โลกให้เป็นงั้นเป็นงี้อะไร่างอะไรนี้ก็โต้ตอบก็เป็นอย่างนี้นะอืมอเอาแค่นี้ก่อน